ก็แบบนี้นะฮะผมบังเอิญเจอมานานพอสมควรนะ แต่ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบแนว Cash Grab แมปราคาถูกๆที่มาหลอกให้คนเติมมากกว่ามั้งคงไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากหรอก แต่ว่าพอมาดูอีกทีแบบดีๆนะฮะพบว่า อืมไลค์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ และพออ่านคำอธิบายนะฮะ เหมือนมันจะเป็นแมปแนว Tower Defense ที่เออมีเอกลักษณ์พอสมควรเลยนะ มันบอกว่าเราสามารถ craft ของเพื่อแบบเออป้องกันได้นะฮะ แล้วก็ Evo Tower อะไร blah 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 นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองเล่นกันในวันนี้ ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราแบบมาฟัง first impression กันนะ แบบว่าพบเจอครั้งแรกว่าจะเป็นไงกันบ้าง ว่าผมรู้สึกยังไงอะเอาละมาเรียบร้อย Craft Tower Defense ถือว่าลื่นอยู่นะสำหรับหน้าเมนู หวังว่าในเกมจะลื่นตามนี้นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Craft Tower Defense น่ะนี่เป็นเกมแบบล้อเลียนเอ่อ Minecraft นะฮะ แล้วก็ blah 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 นะเข้าใจแล้ว นี่คือล็อบบี้อ่ะ ซึ่งคุ้นๆนะเนี่ย แต่ทุกเกมมันคงใช้ layout นี้อยู่แล้วแหละ ตอนนี้เรามี Tower ตัวแรกเป็น Steve แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่ม ซึ่งเวลานั้นก็ต้องทำการซื้อเพิ่มใช่ไหมอืม store store ขายแบบ โอ้โห ผมเพิ่งสังเกตเออไอคอน Robux โอเคเข้าใจแล้วโอเคอ๋อแล้วมันมีปุ่ม summon ด้วย คือเกมนี้ไม่ได้ใช้ระบบเอ่อซื้อ tower สินะ ถ้าเกิดเรากด summon ใช่ โอเค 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 อ่ะ ไป ไป ไปไปเล่นกันนะฮะ ดูว่า map มันจะสนุกมากแค่ไหนนะ เกมเริ่มในหนึ่งวินาที เริ่มแล้ว มีเพลงใช่ไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่ลิขสิทธิ์แล้วกันนะ โอ้หวัดดีซอมบี้ ซอมบี้มาแล้ว สตีฟ สตีฟ อ๋อ เราต้องแบบ เราต้องกด place ตรงตรงนู้นอีก ไม่ใช่กด double click นะฮะ ต้องกด place ก่อน อ่ะฮะ ต่อยมัน ต่อยมาสตีฟ เอาละอัปเกรดกันนะฮะ ก็ ยู ไอ ถือว่าเข้าใจง่ายอยู่นะ เป็นฟอนต์เดียวกับ Minecraft เลยใช่ไหม ต่อยมันเข้าไป ปุ้ง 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 โอเค ต่อไป ห้าร้อย อืม ระยะเราเยอะว่านะฮะ แต่ว่า damage ดูจะขาดมากๆเลยนะ มันอัปเกรดมาสองเวล มันเพิ่มแค่แบบ แค่ห้า damage เลยนะ มันดูไม่คุ้มเลยอะคือสแปมอะยังไงก็ดีกว่า เราสามารถ auto skip ได้ด้วย auto skip ฟรีนะฮะ ไม่เหมือนบางเกมนะ ยังยังดีหน่อย อ่ะ เรียบร้อยวางตัวต่อไป แล้วก็อัปเกรดมาเพิ่ม มีซอมบี้มินิด้วยอ่ะเอาละวางเพิ่มอีก วางเพิ่มอีก เรียบร้อย เพิ่มไปอีก เพิ่มไปอีก มันมาได้กี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวนะ เออแปดตัวใช่ไหมโอเค งั้นเราก็นั่นแหละแปดไปเลย <laughs> วางได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอ่ะ เรียกได้ว่าสูตร Tower Defense ของแท้อะคุณมีตัวราคาถูกนะฮะ อย่าอัปเกรดมานะ ให้ให้สแปม แล้วทุกอย่างจะโอเค เชื่อผม ว่าแต่เราสามารถเร่ง speed ได้ด้วยฮะ เราเร่งได้ฟรีไหมอ๋อใช่ เราเร่งได้ฟรีด้วย โอเค ถือว่า ถือว่า ถือว่านั่นแหละ แล้วผมเพิ่งสังเกตนะฮะ ตรง unit ตรงนี้เนี่ย คือเราสามารถอัปเกรดแบบ เออระยะไกลได้ด้วยนะ แบบว่าอัปเกรดทีละตัว อ๋อ แบบนี้เลย เออ ระบบดีอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะแบบ ถึงแม้ว่าจะดู sussy ไปนิดนึงนะฮะ คือ Cash Grab จัดๆเลยนะ ระบบโคตร All Star Tower Defense อะแต่ว่าโอเค พอมีแบบ พอมีระบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่ามีความตั้งใจ ระดับหนึ่งผมสามารถเล่นคูณห้าได้เลยไหมฟรีไหม ไม่ไม่ไม่โอเค แล้วคูณสามล่ะฟรีหรือเปล่า ไม่มีอะไรฟรีนะฮะโอเค ฟรีแค่อันเดียวนะ โอ้แล้ว creeper มาแล้วอ่ะตีมันเร็วอ่ะ oh my god ไม่ทันแล้วอ่ะหมดระยะเรียบร้อยอ้าวกำลังจะขายวางซะหน่อย เรียบร้อยจบแบบรวดเร็ว เดี๋ยวลองไปแบบลองไปสุ่มตัวกันนะฮะ ดูกันว่าเราจะได้ legendary หรือเปล่านะอ่ะมามามา summon summon เออผมมีแค่สองร้อยใช่ไหมเนี่ย ผมก็กดได้แค่อันเดียว โอ้โห แล้วแบบ และไอตัว rare สุดมันจะ rare ไปไหนวะเนี่ยศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งในหมื่นใช่ไหม หรือว่าพี่แกหลอกเฉยๆ คือแบบที่จริงมันแค่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพี่แกโม้ให้คนแบบสนใจ หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ เอาเป็นว่ากดไปดู ผมผมว่าผมได้ slime เชื่อไหม ปอ oh my god อเล็กอเล็กอเล็กซ่าไม่ใช่อเล็กปกติด้วย นี่มันหลุดหลุด rate หรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นจะมีในหน้านี้เลยอ่ะ เดี๋ยวหลุด rate ด้วย ผมผมหลุด rate ใน Star เลยไม่พอผมยังมาหลุด rate ในนี่อีก เออ ตรงนี้มีสองทางแฮะอเล็กอเล็กก็ตีใกล้เหมือนกันเหรอ แล้วแล้วแรงไหมเนี่ย ผมว่าไม่นะ สตีฟมันตีเร็วกว่า แล้วก็ตีแบบตี damage พอๆกันด้วย และและสรุปอเล็กมีไว้ทำไม หรือว่ามันระยะเยอะ ลองลองแบบลองอัปเกรดดู อันตรงๆอัปเกรดเกมนี้มันดูง่ายมากเลยนะ คือแบบมันมันแทบจะไม่เพิ่มอะไรเลยอะ มันแพงมากแต่ว่าแบบสแปมอะดีกว่าเยอะ oh my god ซอมบี้หลุดไปแล้วตัวหนึ่งอะ โอ้ มันเร็วมากๆเลยอะนี่คือสาเหตุที่เราควรจะสแปมสินะ แค่สแปมทุกอย่างก็จบ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เกมแบบย่อยง่าย easy to digest คือคือยิ่งแบบยิ่งเรามีตัวเยอะเกมมันจะดูง่ายขึ้นเยอะเลยเนี่ย คือแบบมันวางไม่จำกัดแบบแยกเป็นรายตัว มันเลยแบบนั่นแหละ แล้วเราไม่รู้นะว่าเราจะแบบเราจะต้องไม่ควรวางใกล้กันแค่ไหน เพราะว่ามันแบบมันเขียวตลอดเลยอะเราจะต้องเดากันเอง โอเค ประมาณนี้แล้วกันเอาตรงๆผมว่าสตีฟมันเก่งกว่าอเล็กซ่านะ คือแบบอเล็กซ่านี่มันวางได้โคตรน้อยเลยแล้วก็ตีช้ามาก สตีฟแบบมัน ดี พี เอส โหดกว่าเยอะเลยอะ โอ้แล้วไอ้อเล็กซ่าเราตันตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ใช่ไหมสามสิบ damage จากเวลหนึ่ง ที่ยี่สิบหก damage และท่านผู้ชม อะไรคือการที่อเล็กซ่าเวลสามเนี่ย มันมันกากกว่าสตีฟเออเวลเวลสามเหมือนกัน แล้วมันไม่ตันด้วยนะสตีฟอะ คือ คือ คือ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 บอสตัวต่อไปมาแล้วอะ slime หนึ่งพันห้าร้อย เอช พี อะโมเดลเด้งดึง อันนี้โมเดลทำดีอยู่นะ ถือว่าแบบมี dynamic พอสมควรแต่ว่า เฮ้อผมยังไม่เจอเลยที่มันเป็นการ craft เลยเนี่ยสู้ๆทุกคน ตีมันเร็ว มันมาแล้วอะฟาดมันเข้าไปอะ smack จิม อะเฮือ อู้เดี๋ยวนะ แต่ tower เรามีการ level up ด้วยเหรอ งั้นงั้นงั้นอเล็กซ่าก็อาจจะโหดกว่าสินะ โอเค โอเค เออ แต่ roll มันห่วงไปนิดนึงนะเนี่ย ผมเล่นไม่ด่านแล้วผมยัง roll อะไรไม่ได้เลยอ่ะ อู้แต่ข้างบนนี้มีเคลมด้วย เคลมอะไร เดี๋ยวนะ มันคือแบบ Lucky Potion กับ Use for crafting อ๋อ crafting คือแบบนอกเกมเหรอ แล้วแล้วจะ craft ยังไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออบางทีระบบเกมนี้อาจจะดูตึงขึ้นมากๆ ถ้าเกิดเรามีการ craft อันนี้อะไรอ่ะ เออ อันนี้ร้านบางอย่าง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว Trading Plaza โอเค ชัดเจนเพชรซิมอันนี้ไง crafting crafting craft ยังไง craft อะไรเอ่ย อ่า click to change ฮะ Select a unit to craft click to change ไม่มีอะไรเลย คือ unit ต้องเวลตันเหรอ แล้วประเด็นคือปิดมาแล้ว ยู ไอ bug ด้วย <laughs> ยู ไอ ผมหายไปแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค โอเค เออที่จริงมันทำได้นะฮะ แต่ว่าผมแค่ลืมอ่านข้างบนนี้ไปนิดหนึ่ง เอาเป็นว่าอีกหนึ่งตาต่อมา พึบ ปุ้ง oh my god ได้ slime มา ไม่แย่มาก แล้วเมื่อกี้ผมเหมือนได้ไอ Ender Pearl มาด้วย ผมสามารถแลกอะไรพิเศษได้หน่อยไหมผมแลก coin potion ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากไหม แต่คงคงไม่มาก crafting มีอะไร craft ได้บ้างไหมเพราะว่าตอนนี้เอออเล็กผมเวลห้าไปแล้ว เดี๋ยว <laughs> ผมผมเพิ่งสังเกต ตัวที่ใส่อยู่แล้วนะฮะ ไม่สามารถ craft ได้นะ เราต้องถอดก่อน โอเค โอเค เออเดี๋ยวนะผมผม enchant ไอ slime ดูได้ไหมเดี๋ยวนะ slime เวลศูนย์น่ะได้ไหม กดมา enchant อู้ได้แต่ว่าไม่พอ โอเค งั้นก็สตีฟไปก่อนแล้วกัน สตีฟกับอเล็กอะอเล็กใช้แค่ lapis ก็พอ โอเค enchant ได้แค่รอบเดียวนะ โอเค งั้นก็เรียบร้อยเสร็จละ อ่ะ ลองไปด่านหนึ่งลองไปด่านหนึ่ง รอบนี้มีเอ่อสามทางแยกกันเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง โอเค slime ตี เชื้อบ เชื้อบ เออ fire rate ต่ำมาก แต่ว่า damage ค่อนข้างที่จะแรง แต่ก็ไม่แรงพอที่จะ one shot ซอมบี้ได้ ว้าว อะไรวะเนี่ยเอาล่ะ เออผมว่าสตีฟน่าจะยังดีกว่าอยู่ดีนะ เนี่ยคือสตีฟสตีฟหลังจาก craft มาแล้วมันดูไกลขึ้นมากเลยเนี่ยหรือเปล่า น่าน่าจะใช่ แล้วก็ราคาเท่าเดิม เพราะฉะนั้นฮะสตีฟแบบว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์อะสแปมลงไปเลย โอ้โห แล้วพอ enchant มาตัดมันโหดจริงอะเนี่ย คือแบบจากเมื่อกี้ประมาณตีละทีละ สามสิบ นะฮะ ตอนนี้ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบหก นะ แล้วก็ระยะคือแบบเรียกได้ว่ากลายเป็นปืนไปแล้วอะ <laughs> power creep สุดๆ จังหวะนี้มาแล้วอะ creeper ข้างหลังเป็นแบบ creeper เวอร์ชัน mod ด้วยนะ เลือดห้า ห้าพันซึ่งเออ ดี พี เอส เราตอนนี้นะฮะ ประมาณแบบเออสองพันนะ อ่ะเฮือ พอเราใส่เออ potion มาแล้วนะฮะ เราได้แบบ สองร้อยหกสิบ เลยเหรอ โอเค ถ้าเกิดเป็น potion มันจะแบบมันจะหวงโลน้อยกว่าเดิมนิดหนึ่งโอเค เข้าใจละ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดอีกเอิม สักโลหนึ่งกดไป อืม โอเค map มันก็ถือว่ามีระบบที่แปลกใหม่แล้วก็ตั้งใจทำอยู่บางตัวนะฮะ แต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือ เออยอดไลค์ไม่ได้บอกสิ่งที่ถูกเสมอไปนะ